นิทานเรื่องที่ 24 พระราชาผู้ไม่ย่อท้อ หนักแน่นและเด็ดเดี่ยวราวภูผาที่ไม่แคลงคลอน ทรงหันหลังกลับไปยังต้นอโศกอีกครั้ง แล้วลากเอาตัวเวตาลมาพาดบ่า แล้วเดินกลับมาทางเดิมอีกครั้ง ระหว่างทาง เวตาลซึ่งนั่งบนบ่าก็กล่าวขึ้นทำลายความเงียบว่า
ท่านราชา ข้านี่เหนื่อยเต็มทีแล้วที่ต้องกลับไปกลับมาอย่างนี้หลายรอบ แต่ <laughs> เอาเหอะข้าจะเล่านิทานอีกสักเรื่องหนึ่งพร้อมคำถามยากๆถวายแก่ท่านก็แล้วกันณที่ราบสูงเด็กขาน มีแคว้นเล็กๆอยู่แคว้นหนึ่งณที่แห่งนี้มีพระราชานามว่าทันมะ พระองค์มีมเหสีนามว่าจันทรวดี และมีพระธิดานามว่าลาวัณยวดี พระราชาทันมะได้ปกครองแคว้นด้วยความสงบสุขเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่งได้เกิดการกบฏขึ้น โดยพระญาติผู้หนึ่ง พระราชาจึงต้องนำพระมเหสีและพระธิดาหลบหนีเอาชีวิตรอดออกจากเมืองไป เมื่อทั้งสามเดินทางมาถึงเชิงเขาวินไทยในเวลาใกล้รุ่ง ก็ได้พบเจอกับเหล่าโจรร้ายเข้า พระมเหสีและพระธิดาวิ่งหนีเข้าไปแอบอยู่ในพงหญ้าทึบ ส่วนพระราชานั้นเข้าต่อสู้กับโจรร้ายจนเสียชีวิต
แย่แล้วเสด็จพี่
เสด็จพ่อ
พระมเหสีและพระธิดาจึงวิ่งเตลิดเข้าไปในป่าลึกอย่างไม่รู้จุดหมาย จนกระทั่งมาถึงต้นไม้ใหญ่ริมบึงบัว ทั้งสองจึงนั่งลงกอดคอร้องไห้อยู่ตรงนั้น ห่างออกไปอีกไม่ไกล มีพรานป่าพ่อลูกอาศัยอยู่ ภรรยาของผู้เป็นพ่อชื่อว่าจันทสิงหปรากรมเพิ่งตาย จึงอยู่กับบุตรชายชื่อว่าสิงหปรากรมเพียงสองคน ขณะที่ทั้งคู่ออกล่าสัตว์ตามปกติ ก็บังเอิญผ่านมาพบกับรอยเท้าของหญิงสาวเข้า ผู้เป็นพ่อกล่าวกับลูกชายว่า
ถ้าเราเดินตามรอยเท้านี้ไปแล้วก็ เราก็จะได้พบกับสาวงามทั้งสองคน พ่อเนี่ยจะให้เจ้าเลือกก่อน
ลูกขอเลือกหญิงสาวที่เป็นเจ้าของรอยเท้าเล็ก เพราะรอยเท้าใหญ่น่าจะเป็นหญิงสูงอายุ สองพ่อลูกเดินตามรอยเท้าจนมาถึงริมบึงบัว พระมเหสีและพระธิดาเห็นพรานเข้ามาก็คิดว่าเป็นโจรร้ายตามมา พระธิดาจึงกล่าวปลอบใจมารดาของตนว่า
ดูจากลักษณะท่าทางแล้ว นั่นไม่ใช่โจรหรอกเพคะ
พระมเหสีเมื่อได้ฟังคำปลอบใจจากพระธิดาแล้วจึงคลายความกังวลลง ฝ่ายสองพ่อลูกจึงเข้ามาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น พระมเหสีจึงเล่าเรื่องราวให้ฟัง พรานสองพ่อลูกต้องตากับความงาม และสงสารนางทั้งสองเป็นอย่างมาก จึงได้เชิญพระมเหสีและพระธิดาไปพักยังที่บ้านของตน เวลาผ่านไป ทั้งสองก็ได้แต่งงานกับพระมเหสีและพระธิดา แต่ปรากฏว่า พระธิดากลับมีรอยเท้าที่ใหญ่กว่าพระมเหสี จึงได้แต่งงานกับพรานผู้เป็นพ่อ และพระมเหสีจึงได้แต่งงานกับพรานผู้เป็นบุตรชาย ดังนั้นลูกสาวจึงกลายมาเป็นแม่ยายมารดาของตัวเอง มารดาตัวเองจึงกลายมาเป็นลูกสะใภ้ <laughs> ท่านราชา ข้ามีคำถามที่แสนยากจะถามท่าน หากต่อมานางมีบุตรชายและบุตรหญิงอีกมากมาย ข้าอยากรู้ว่าหญิงทั้งสองจะนับญาติกันยังไง
เมื่อพระราชาได้ฟังคำถามจากเวตาล ก็นิ่งคิดกลับไปกลับมาหลายตลบจนเวียนหัว เวตาลจึงหัวเราะขึ้นแล้วกล่าวว่า
<laughs> ท่านราชา พระองค์ไม่รู้คำตอบใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่ถามพระองค์อีกแล้ว ข้าทึ่งในความอดทนของท่านจริงๆ ถึงแม้พระองค์จะลำบากที่ต้องเดินทางกลับไปกลับมาในสุสานที่น่ากลัวนี้มากเท่าใด พระองค์ก็ไม่ทรงย่อท้อ ข้าพอใจในความกล้าหาญของพระองค์ยิ่งนัก เฮ้ย จากนี้ไปข้าจะยอมให้ท่านแบกศพนี้ไปได้ แล้วข้าจะออกจากร่างนี้ไป ท่านราชา ข้าหยุดแล้วที่จะเหนี่ยวรั้งท่านไว้ แต่โยคีเจ้าเล่ห์นั่นยังไม่เลิกราง่ายๆแน่
เจ้าหมายความว่ายังไง
เจ้าโยคีนั่นให้พระองค์มาเอาศพนี้ไป และเมื่อพระองค์ทำสำเร็จ มันจะกล่าวยกย่องพระองค์ว่าเป็นผู้กล้า จากนั้นมันก็จะเรียกข้าเข้าไปในศพนั้น และยกย่องข้าในฐานะเครื่องบูชายัญอย่างสูงสุดจากนั้นมันจะหลอกล่อให้พระองค์กลายเป็นเครื่องสังเวยในพิธีที่จะทำให้มันเป็นราชาแห่งวิทยาธร แต่ถ้าหากท่านทำตามที่ข้าบอกโดยไม่มีพิรุธ ท่านก็จะปลอดภัยและกำจัดคนชั่วได้
เจ้าจะให้เราทำอย่างไรฮะ
เมื่อเจ้าโยคีทุศีลเรียกข้าเข้าร่างศพนั้นแล้ว มันจะให้ท่านนอนคว่ำลงในท่าอัสดางคประดิษฐ์ คือมี8ส่วนแตะพื้น ตอนนั้นท่านจงบอกกับมันว่าให้มันลองทำให้ท่านดูก่อน เมื่อมันหลงกลท่านจงฟันคอมันให้ขาดกระเด็นแล้วท่านก็จะได้เจ้าโยคีเป็นเครื่องสังเวย และท่านก็จะได้เป็นพระราชาแห่งวิทยาธร ถ้าท่านไม่ทำอย่างนั้น ท่านก็จะกลายเป็นเครื่องสังเวยซะเอง ที่ข้าถ่วงเวลาท่านไว้เพราะข้าไม่อยากให้ท่านผลีผลามไปเป็นเหยื่อของมันยังไงเล่า แต่ตอนเนี้ยได้เวลาละ ท่านรีบเดินทางไปเถอะ
เมื่อเวตาลกล่าวจบ ก็ออกจากร่างไป ฝ่ายพระเจ้าตรีวิกรมเสนก็ออกเดินทางกลับสู่สำนักของโยคีสารติศิลที่คอยท่าอยู่ จงอย่าตัดสินในสิ่งที่เราเห็น เพราะบางสิ่งอาจตัดสินไม่ได้ด้วยสายตา ควรที่จะพิจารณาถึงข้อเท็จจริงเสียก่อน